ฆ่าซะเลยฮะมา เมียน้อย เอาให้หมด <laughs> สวัสดีครับคุณอยู่กับผม lightkira กับเกม Dead by Daylight มาวันนี้ทำตามสัญญาอีกครั้งหนึ่งกับการใช้โมริของเมียจ๋า มาฮะรอบนี้จะจัดเต็ม ฆ่าให้หมดครับ <laughs> บรรดาเมียน้อยเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมึงเจอเนี่ยหลวงตบหัวเดี๋ยวตะเบิงตะเบิง ใครเอาอะไรไปบ้างไม่มีใครเอาอะไรไปเลยงั้นก็เจอกัน เจอยอดนักสืบไป โอเค มา ได้เวลาฟาดฟัน <laughs> ทั้งใดเนาะแต่ละคนดีทั้งใดเนาะ ทั้งพี่มีบอ บอมีตี เพื่อทำงานครับ จากการระยะต้องเป็นเจนูนะเจนสุดท้าย แบบหนึ่งเล่งก่อนเล่งก่อน เอาเฮ้ยโอ้โหวิ่งเลยสวนกูไปเลยชิบหาย เปิดกล่องอยู่นี่เหรอ เปิดกล่องอ้าล่วง อืม โอ้โหมันล่วงพอดีจะตบมัน มา มาเซ็กซี่บอยเหรอเรา อยู่ไหนละ อยู่ไหนแล้วเหรอ ฮะไปไหน อู้ต้นไม้ต้นไม้บังธรรมชาติธรรมชาติมาบังมึงเหรอ น้อยแน่ ไปเลย ไปออกทางไหน ฮัลโหลสวัสดี บ้า ไอ้บ้าเอ้ย มานี่ ตายซะนะคะ <laughs> ตาย ทำไมภาพมันหน่วงๆวะเฮ้ย ตายซะนะคะ หนึ่งศพ ตรงนี้ไม่มีฮะ ตรงนู้นเหรอ ใจเย็นมันต้องรู้ผมมีโมลิมันต้องกลัว เอาตัวนี้ก่อนเลย มันขยับไปทางซ้ายฮะทางขวาไม่มีแน่นอน มันไปเจนู้น โอเคชัดเจน เจอกันอีหนู ไปนะ อยู่ใส่เนาะลี่อยู่ใส่เนาะเอาร้อยแลนตีร้อยแลนตีร้อยแลนตีแลนไปใส่ละนาง เอ๊ะ ลี่อยู่ใส่ แลนอยู่พี่ว่างั้นน่ะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เอ้าเอ้าวิ่งมาเจอกูพอดีชิบหายแล้วมึงเอ้ยแลนมาพ่อกูเองเด้อ ไป ฆ่าซะเลยฮะมา อืม เมียน้อย เอาให้หมด <laughs> โอเค ที่เหลือเจอกัน เดี๋ยวผมจะเหลือคนหนึ่งนอนไว้ดีกว่าฮะเพราะว่าเขาจะได้มาฮิวกันเดี๋ยวเขาลงหลุม แล้วอยู่เจนฝั่งนี้แหละฮะ จ๊ะเอ๋ อยู่นี่กันเหรอ ไปไหนแล้วนะ หนีไปแล้วเหรอ ออกซ้ายออกขวาล่ะ โอเคชัดเจน เตรียมตัวตาย พังไม้แป๊บ อืมเจนเสร็จแล้วเหรอ เยี่ยม เจอกันอีหนู เดี๋ยวนะ มาอุ้ยไม่โดนสปินมา อือ อือ ก้มนานด้วยบิงสองครั้งไอ้บ้าหาย หายเลย แถวนี้ฮะแถวนี้มันหมอบแถวนี้สายเนียนมีสายเนียน มีสายเนียนเกิดขึ้นแถวนี้ หายอยู่ไหนสายเนียนเมื่อกี้ เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวผมทำท่าไม่เห็น อืมเอาสองคนเลยเยี่ยม เอาอีเจสำลีก่อน เดี๋ยวทำท่าไม่เห็นนี่ทำทำท่าไม่เห็นตัวนี้ โอ้โหไม่โดนเว้ย อืม แป๊บหนึ่งผมไปถีบเจนก่อนเจนนี้จะเสร็จแล้ว อ่า มันทำได้แค่เจนนู้นแหละฮะสองสามเจนนี้ติดกันฮะ ซวยแน่พวกมึงกูบอกเลย ไปปั่นเจนนู้นกันไป ชัวร์ฮะเจนนู้นแหละ วิ่งออกซ้ายแล้วดินเสียงครั้งหนึ่ง ไหนวะนี่ไง มันอยู่ที่เดิมฮะมันอยู่เจนนู้นอยู่มันอยู่เจนนู้นอยู่ สองเจนนี้สามเจนนี้ไม่มีโอเคเฝ้าสามเจนนี้ไว้ ไม่รอดกันหรอก บอกเลย เฝ้าไว้ อันละ เจอแล้วอยู่หลังเครื่องฮะไม่วิ่งด้วย เดี๋ยววะ แม่งหลุมอยู่ตรงนี้ว่ะเออ เอ้าอุ้ยไม่โดนอื้อหือมึงสะบัด ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแม่งดูยากว่ะ ดูยากว่ะ เหี้ยมันสายเนียนด้วยไอ้เหี้ยนี่สายเนียนด้วย อีกคนนึงนอนผมจะไม่ จะไม่ฆ่านะ เก็บไว้ มาทางนี้ยัง มาแล้วมีรอยวิ่ง ข้างหลังตรงนั้น อ่าเจอกัน อือหือไม่โดน มานี่ มานี่ไล่ครับไล่ให้สุดเลยฮะ ไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะ ทำไมกัดระยะผิดวะ เดี๋ยวมันจุกไปฮะจุกไป โอเคเยี่ยม เอ๊ะเหลือจะเจ็ดฝั่งนี้แล้วสนุกแล้วมึง อ้าวหลุดว่ะหลุดตำแหน่งว่ะหลุดตำแหน่งว่ะหลุดตำแหน่งว่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอทักทีเถอะนะ โอ้โหโอ้โหมีเข็มมีเข็ม มีเข็มเหรอฮะ เฮ้ยโอ้โหเจอสองแล้วว่ะ ตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนตอนนั้นมันหลุดไปแล้ว ไม่เป็นไร นู่นละวิ่งไปนู่นละ โอ้ยดูกองฟาง อยู่เสร็จแล้วเหรอ อืม จูกว่ะ จูกเหรอฮะ จูกเหรอเอ้ยไม่โดนวะเยี่ยแม่งโคตรกระตุกเลยเออสักทีเหอะ อีกทีไม่โดนโอ้โห บิงขึ้นหนึ่งบิงเถอะบิงเถอะจะได้จบจบโอเคจบให้มันนอนฮะ จะไปเอาอีกคนนึง เจอแล้วไป ไหนวะ อยู่เพื่อนปะ ไหนวะ แถวนี้ดิหลุดไปได้ไงหนึ่ง หลุดว่ะ หลุดว่ะ หลุดไปไหนวะ ไปหาเพื่อนที่นอนอยู่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเพื่อนทำงานแล้ว Nurse calling Nurse calling Nurse calling ช่วยพ่อทีลูก มันไม่มาปั่นเจนเลยฮะไอ้นั่นอ่ะอีกคนหนึ่ง มันก็ไม่มาฮิวเพื่อนด้วยฮะ มันไม่มามันน่าจะไปหลุมนะผมว่า เดี๋ยวไปแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อืม กระโดดแล้วเหรอไอ้นั่นกระโดดเข้าไปในนั้นเหรอ วิ่งไปนู่นแล้วโอเคเยี่ยม ล่อไปฮะล่อมันออกไปซ้ายโอเคเรียบร้อย ทางโล่ง โอ๊ย แม่งมันทำไมมันวาร์ปขนาดนั้นวะ จะหาไม่เจอเนี่ยเจอแล้วเจออยู่เจออยู่เอ้ยยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่เห็นอยู่ เอาเฮ้ยไม่โดนโอ้โหแม่ง อะไรวะเฮ้ย เจออยู่ ไป ไม่ฆ่าครับไม่ฆ่า รอมันปั่นให้เสร็จ โนวันมีแคนไฮรอมึงอยู่ อ้าวพลาดซะด้วยสิเอาไงล่ะทีนี้ฮะ ออกซ้ายออกขวาดูดิสังเกตกัน ไม่วิ่งฮะไม่วิ่ง ไม่วิ่งด้วยหมอบแถวนี้ หมอบอยู่แถวนี้ไม่มีรอยวิ่งฮะ ซ้ายเนี่ยแถวนี้ ยังอยู่แถวนี้ฮะไม่ได้ไกล มันยังไม่ไปช่วยเพื่อนยังวนอยู่แถวนี้ ฟังเสียงครับ เอาเว้ย หายแล้วว่ะ ไม่มีไม่มีฮะไม่มีฮิวกันอยู่นี่ พานอยู่เนี่ยแล้วเพื่อนมึงอยู่ไหน เขาน่าจะกลับไปปั่นเจนเดิมป่ะ ไม่อยู่ฮะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เยี่ยม เดี๋ยววะ ไม่อยู่แถวนี้ฮะเอะทางนู้น เจอกูแน่ ปั่นเสร็จตายคู่บอกเลย ปั่นเสร็จตายคู่ โอ้เสียเวลานะหาโคตรนานเลยเว้ย อยู่แถวนี้ฮะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลฮะอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ยแอบอยู่แถวนี้ แอบอยู่แถวนี้ แอบอยู่แถวนี้ เดี๋ยวลองสังเกตดีก่อน ใส่กันนะอีตัวหลายตัวน้อยๆนี่ Hillbilly อยู่ใส่ แต่ผมวนไปอย่างงี้มันปั่นไม่ได้อะถ้าผมวนอย่างเงี้ย โอเคมันเอาเครื่องนั้นแน่นอนฮะเพราะว่าเครื่องนั้นใกล้ที่สุดแล้ว เอาดิ ไปวิ่งมาอย่างนี้แหละเอ้ยเจอแล้วหลังต้นไม้หลังต้นไม้ นั่นไงหลังต้นไม้เจอเห็นผมผมสะบัดวิบวิบวิบเมื่อกี้ ออกซ้ายไปแล้วล่อ จะล่อไปเหรอฮะ อืม ไอ้ อุ้ยต้นไม้โอ้โห ผมปล่อยผมปล่อยจะเอาคนนั้นนอนบ้าง เออตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ ไป มีคนจะปั่นอยู่ไหมคุณว่า โอเคเยี่ยมโนวัน เจอกันนี่หนู วิ่งออกซ้ายแน่นอนนะ เดี๋ยววิ่งไปไหนอ่ะยังยังอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้อยู่ฮะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหลังต้นไม้แล้ว อืมอืม เจอกัน ไปแล้ว ไหนวะ คนหนึ่งตายลงหลุมเหรอ โอ้ยเหี้ยลงหลุมจริงอ้าว จริงๆน่าจะบิงสับนะพลาดเองโถ่ <laughs> มีไบรท์ด้วยมีไบรท์ด้วยอืม ฆ่าได้แค่สองนะคนหนึ่งแห้งตาย เสียดายจัง โอ้ขอโทษทุกคนฮะที่ part นี้รู้สึกว่าจะทำให้เสียเวลานานมากเลยผมเสียเวลาหา ผมกลัวฆ่าคนหนึ่งเสร็จแล้วคนหนึ่งลงหลุมไงแต่มันก็เป็นจริงๆอ่ะ <laughs> เรื่องนี้ฆ่าแต่แรกก็จบแล้วปะโถ เสียเวลาเวลา เอ้ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมที่เสียเวลาดูนะขอบคุณทุกคนจริงๆฮะหากใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม สามารถร่วมพูดคุยโสเลทั้งได้ทั้งใต้คลิปเลยว่าอย่างก็ว่ามาเลยครับพี่น้อง โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวขอตัวลาลาลารอเรือทำไมล่ะขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกินไก่ทอด สวัสดีครับ